ในตอนก่อนนะเราได้แสดงให้เห็นถึง Lorentz transform นะครับในแง่ของ เรขาคณิตนะครับที่เราชี้เห็นแล้วว่าตัว แกน นะ ของระบบพิกัด x prime t prime เนี่ยนะครับ มันจะเอียงทำมุมค่าหนึ่งกับแกนของระบบพิกัด xt ความหมายของรูปนี้ก็คือว่าถ้าเราเขียนระบบพิกัด ของผู้สังเกต S prime บนระบบพิกัดของผู้สังเกต S เราจะได้แกนของระบบพิกัดทั้งสองนี้สัมพันธ์กันแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเส้นที่ขนานกับแกนทั้งสองก็คือ กริดหรือตำแหน่งพิกัดนะของ คือเราสามารถจะโยงได้ว่า สำหรับระบบพิกัด x prime t prime ที่จุดนี้จะเทียบได้กับ ตำแหน่งบนระบบพิกัด ไม่ใช่ บนตำแหน่งบนระบบพิกัด xt นะที่จุดนี้จะเทียบได้กับตำแหน่งบนระบบพิกัด x prime t prime เท่าไหร่นะครับอันนั้นคือในเชิงเรขาคณิต ทีนี้ในตอนนี้เราก็จะมาดู การแปลงนี้ในเชิงพีชคณิตนะครับเพื่อที่เราจะบอกค่าเป็นตัวเลขได้ถึงความสัมพันธ์ของ เหตุการณ์ที่ผู้สังเกต S มองเห็นและผู้สังเกต S prime มองเห็นนะครับ เริ่มต้น เรารู้ว่า เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราเขียน แกน อันนี้เป็นแกน x อันนี้เป็นแกน t สำหรับผู้สังเกต S นะครับ เรารู้ว่าสำหรับผู้สังเกต S prime นะครับ แกน t prime นะ มันคือเส้น x มีค่าเท่ากับ ut เห็นไหมครับอันนี้เราพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับแกน t prime เนี่ยเรารู้ สมการที่กำหนดแกน t prime เทียบกับกรอบอ้างอิง s แล้วนะครับ คำถามต่อมาก็คือแล้วแกน x prime เราจะกำหนดสมการเพื่อกำหนดแนวแกน x prime เทียบกับผู้สังเกต s ยังไงนะครับ <coughs> ก็ ไม่ยาก วิธีการก็คล้ายๆเดิมนะครับก็คือเราก็จะใช้ วัตถุ3 ก้อน หรือจุด3จุดเพื่อกำหนดตำแหน่งของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนแกน x prime ตัวนี้ทุกๆจุดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันสำหรับผู้สังเกต s prime ครับ ซึ่งเราก็คืออันนี้เราพูดไปแล้วนะครับว่าวิธีการที่เราจะได้แกน x prime ออกมาเนี่ยก็คือเราก็เขียนแนวแสงนะครับที่มัน มาจาก ตำแหน่ง x prime เท่ากับ0แล้วก็ตำแหน่ง x prime ตำแหน่ง x เท่ากับ0นะครับซึ่ง x prime ก็เท่ากับ0ด้วยแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับซึ่ง แสงจากอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยจะวิ่งไปถึงวัตถุที่อยู่ตรงกลางพร้อมกับแสงที่มาจากตำแหน่ง x prime เท่ากับ0อันนี้เราพูดรายละเอียดไปหลายครั้งแล้วนะครับ ทีนี้ ที่ผ่านมาเรายังไม่เคยหาพิกัด ว่าพิกัดของจุด พวกนี้เป็นเท่าไหร่สิ่งจุดที่เรารู้ก็คือว่าเรารู้ว่าพิกัดตรงนี้มันเป็นพิกัด x prime เท่ากับ0แล้วก็ t prime เท่ากับ0ใช่ไหมอันนี้โดยนิยามเพราะเราบอกเลยว่าที่เวลา t เท่ากับ0แกน นะครับ ผู้สังเกต s กับ s prime เนี่ยจุดกำเนิดของผู้สังเกต s กับ s prime อยู่ที่เดียวกันที่เวลา t เท่ากับ0นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือเราต้องการจะหา นะจริงๆสิ่งที่เราต้องการจะหาเนี่ยก็คือจุดนี้นะครับถ้าดูในรูปก่อนหน้านี้เราก็จะเรียกจุดนี้ว่าจุด B เราเรียกจุดนี้ว่าจุด A นะครับ ทีนี้เราจะหาพิกัดของจุด B จะทำยังไง ขั้นตอนก็คือ อันที่1เราจะหาพิกัดของจุด A ก่อน นะครับเพราะเรารู้ว่าพิกัดของจุด A คือจุดตัดของแสงที่วิ่งมาจากพิกัด x 0 y x 0 t 0หรือ x prime 0 t prime 0เนี่ยวิ่งมาตัดกับเส้นตรงกลาง ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะหาพิกัด A ได้แล้วจาก A เราก็รู้อีกว่ามันจะต้องเป็นเส้นที่แสงจาก B เนี่ยวิ่งมาผ่านที่จุด A ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพอเรารู้จุด A แล้วเราลากแนวแสง นะครับที่วิ่งมาในทิศลบ x เนี่ย แล้วมันมาตัดที่จุด B มาตัดที่แกน มันมาตัดที่เส้นตัดเส้นนี้นะครับตรงไหนนั่นคือจุด B ซึ่งพอเราลากจากตำแหน่ง 0 0 ไปผ่านจุด B มันก็คือแนวของแกน x prime นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จุด B ปุ๊บ เราก็จะสามารถหาสมการเส้นตรงที่เชื่อมจุดพิกัด จุดกำเนิดแล้วก็จุด B ได้ ทีนี้มาดูรายละเอียดว่าจะทำยังไง ขั้นที่ 1 เราจะหาพิกัดของจุด A ก่อนซึ่งเหตุการณ์ที่จุด A นะครับก็จะแทนด้วยเวลา TA TAXA นะเราจะหาว่าค่า TAXA นี้มีค่าเท่าไหร่ ทีนี้เนื่องจากว่าตรงจุดนี้เป็นจุดตัดของแนวของแสงใช่ไหมครับกับแนวเส้น ตรงกลางนี้ เรารู้ว่าแนวเส้นตรงกลางนี้เนี่ย นะครับสมการของมันก็คือ x มีค่าเท่ากับ ut บวก s ใช่ไหมครับ x เท่ากับ ut บวก s เพราะฉะนั้น ส่วน แนวเส้น ทางเดินแสงตรงนี้ นะสมการของมันก็คือ x มีค่าเท่ากับ ct นะครับ โอเคถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าค่า c มีค่าเท่ากับ1ในระบบหน่วยที่เราใช้อยู่ตรงนี้แต่ว่าเพื่อ ความสะดวกนะผมจะคาค่า c เอาไว้นะครับเราจะได้ไม่ต้องมาเติมทีหลังนะแต่ว่า ในระบบหน่วยที่เราพูดถึงไปตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับเราให้ c เท่ากับ1ด้วยเหตุที่ว่ามันจะทำให้เราเขียนแผนภาพใน space time diagram ได้ง่าย นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ที่จุด A คือจุดตัดของเส้นตรง2เส้นก็คือเส้นประเส้นกลางนี้กับแนวเส้นทางเดินแสงนะครับ ความหมายก็คือว่าถ้าเราต้องการจะหาจุดตัดตรงนี้นะครับเราก็จะต้องแก้สมการ2สมการนี้พร้อมกัน ก็คือสมการ x เท่ากับ ct แล้วก็สมการ x เท่ากับ ut บวก s เห็นไหมครับณจุดตัด ถ้าเราได้คำตอบของสมการ2สมการนี้มันก็คือพิกัด TAXA นั่นเอง ครับ ทีนี้ การแก้สมการนี้ก็แก้ได้ง่ายๆนะครับเป็นสมการเชิงเส้นธรรมดารายละเอียดลองไปทำดูเองนะครับแต่ว่า เราจะยกคำตอบมาเลยก็คือในการแก้สมการนี้เราจะได้ว่าค่า t ที่เป็นคำตอบของสมการนี้ซึ่งก็คือค่า t ที่ตำแหน่ง a เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ s หารด้วย c ลบ u ในขณะที่พอรู้ ta แล้วเรา ta แทนเข้าไปเราก็จะได้ค่า xa ออกมาทันทีก็คือได้เป็น c s ส่วนด้วย c ลบ u นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ พิกัด ของจุด A แล้ว นะครับ <coughs> ต่อมา เราจะหา พิกัดของ จุด B ครับ <coughs> จุด B คือจุด ที่เชื่อม จุด B คือจุดที่แนวแสง ที่เคลื่อนที่ไปทางทิศลบ x แล้วมันผ่านจุด A นะครับ คือแนวแสงเส้นประนี้เนี่ยเคลื่อนที่บนทิศลบ x ผ่านจุด A แล้วมาตัดกับแกน x prime ตรงไหนคือจุด B หรือในแง่หนึ่งก็คือผ่านจุด A แล้วมาตัดเส้นประเส้นนี้ที่จุดไหนมันคือจุด B นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่เราต้องการก็คือเราเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราต้องการหา จุดตัด นะซึ่งในกรณีนี้สิ่งที่เราต้องการหาก็คือเราต้องการหาจุดตัดของเส้น แนวแสงเส้นนี้กับเส้นประเส้นนี้ ใช่ไหมครับ เพราะว่า เรายังไม่รู้ว่าไอ้ตัวแกนของ x prime เนี่ยสมการมันคืออะไร แต่เรารู้ว่ามันผ่านจุด B แล้วจุด B ก็คือจุดตัดของแนวแสงที่วิ่งตามทิศลบ x กับเส้นประเส้นนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะหา จุดตัดตรงนี้ได้ยังไง ก็เหมือนเดิมเราก็ต้องเขียนสมการของ เส้นสองเส้นนี้ออกมาก่อน ก็คือสมการของเส้นแนวแสงอันนี้กับสมการของเส้นประนี้นะครับ สมการของเส้นแนวแสง ที่วิ่งตามทิศลบ x ครับ <coughs> เราสามารถจะเขียนได้ในรูปของ x มีค่าเท่ากับ ลบ ct นะครับ เครื่องหมายลบคือบอกทิศว่าเคลื่อนที่เป็นทิศลบ x นะครับ บวก ค่าคงตัวค่าหนึ่ง นะครับ ซึ่งค่าคงตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าไอแนวแสงตัวนี้มันจะอยู่ตรงจุดไหน ก็คือแนวแสงที่ พุ่งไปในทิศแบบนี้เนี่ยนะครับ มันคือแนวแสงที่วิ่งไปทางทิศลบ x เพียงแต่ว่าที่เวลา t prime เท่ากับ0นะครับ หรือเวลา t ที่อยู่บนแนวแกนของ x prime ตรงนี้เนี่ย แสงวิ่งผ่านไปที่จุดไหน นะครับ นั่นคือประเด็น ข้อ constant ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดค่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะ ได้ สมการนี้เราจะต้องรู้ก่อนว่าค่า constant มีค่าเท่าไหร่ ซึ่งวิธีการหาค่า constant ตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ เพราะเรารู้ว่าแนวแสงนี้มันจะผ่านจุด A เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาค่า xa กับ ta มาแทนค่าในที่นี้ เราก็สามารถจะคำนวณค่า constant ได้ทันที เพราะฉะนั้นถ้าเราแทนค่าเข้าไป เราก็จะได้ว่า xa ค่าเท่ากับลบ c ta บวกกับค่า constant ใช่ไหมครับ ซึ่ง จากค่า XA กับ TA ที่เราคำนวณมาได้ก่อนหน้านี้ ถ้าแทนค่าเข้าไป นะครับแล้วจัดพจน์ใหม่ เราก็จะได้ว่าไอ้ค่า constant อันนี้นะครับ รายละเอียดลองทำดูเองนะครับเป็นการแทนค่าง่ายๆตรงไปตรงมาเอาค่า XA กับ TA แทนค่าเข้าไป นะครับแล้วก็จัดพจน์ใหม่ เราจะได้ว่าค่า constant ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 cs หารด้วย c ลบ u นะครับ 2 cs หารด้วย c ลบ u รายละเอียดลองทำดูนะครับไม่ได้ยากอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ค่า constant นี้แล้วเราก็จะรู้สมการเส้นตรงนี้ ที่เหลือก็คือหาจุดตัดของสมการเส้นตรงที่เป็นสมการที่อธิบายแนวแสงกับจุดตัด เส้นนี้ซึ่งอธิบายด้วยสมการ x เท่ากับ ut บวก2ไม่ใช่สิ อันนี้ยังไม่ได้เขียน นะครับตัวนี้ อันนี้มันเป็นสมการของเส้นที่2เส้นที่3สมการของมันคือ x มีค่าเท่ากับ ut บวก 2s นี่ครับโอเค เพราะฉะนั้น ที่เหลือก็คือหา จุดตัดของเส้นตรงเส้นนี้ซึ่งสมการกำหนดโดยสมการนี้กับเส้นประเส้นนี้ซึ่งสมการกำหนดโดยตัวนี้นะครับ ก็ ไม่ยากก็เป็นการแก้สมการเชิงเส้นธรรมดา เพราะนั้นตัว สมการของเราก็จะมี เราจะแก้สมการ x เท่ากับ ut บวก 2s ใช่ไหมครับก็คือสมการเส้นประเส้นนี้ กับสมการ x เท่ากับลบ ct บวก 2cs ส่วน c ลบ u ใช่ไหมครับก็คือ สมการนี้ แต่ว่าเราแทนค่า constant เป็น 2cs หารด้วย c ลบ u เข้าไปนะครับแล้วเราก็จะได้ สมการนี้ออกมา แก้สมการออกมา เหมือนเดิมนะครับก็เป็นสมการเชิงเส้นธรรมดา นะ ก็ ลองแก้สมการออกมา อันนี้รายละเอียดลองไปทำดูนะครับไม่ได้ยากอะไร แต่เราแก้สมการนี้เราก็ได้ค่า xb ได้ค่า tb กับ xb ออกมาซึ่งเมื่อลองแก้สมการแล้วเราจะได้ว่าค่า tb มีค่าเท่ากับ 2us หารด้วย c กำลัง2ลบ u กำลัง2และค่า xb มีค่าเท่ากับ 2 c กำลัง2 s หารด้วย c กำลัง2ลบ u กำลัง2นั่นหมายความว่าตอนนี้เรารู้พิกัดของจุด B แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุดกำเนิดแล้วก็ผ่านจุด B ด้วยมันก็จะเป็นสมการของแกน x prime นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะหาสมการนี้ได้ยังไง ก็กระบวนการก็เหมือนเดิมนะครับสมการเส้นตรงที่วิ่งมาในแนวนี้เนี่ยนะเราจะเห็นว่า ตัวสมการมันจะถูกระบุด้วย สมการ x มีค่าเท่ากับ mt ค่า1ใช่ไหมครับ x มีค่าเท่ากับ mt ค่า1เมื่อ m คือความชัน นะเมื่อ m คือความชันของ เส้นตรงเส้นนี้ นะ t คือเวลาจะเห็นว่าในกรณีนี้เราไม่มี constant อะไรบวกเพราะเรารู้ว่าเส้นตรงเส้นนี้จะผ่านจุดกำเนิด นะครับก็คือที่ x เท่ากับ0 t เท่ากับ0เพราะฉะนั้น constant ก็คือเท่ากับ0เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตรงนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วถ้าเราแทนค่า xb กับ tb เข้าไปแล้วจากพจน์ใหม่เราจะได้ m ออกมาทันที นะครับเพราะฉะนั้น เรารู้ว่าเรากำลังจะแก้สมการ x มีค่าเท่ากับ mt โดยที่ถ้าเราแทนค่า x ที่ b และ t ที่จุด b ไปนะครับเราก็จะได้ว่า m มีค่าเท่ากับ tb หารด้วย xb ซึ่งเราได้ค่า tb เท่านี้ xb เท่านี้มาหารกันใช่ไหมครับ เราก็จะได้ค่า m ออกมา มีค่าเท่ากับ u ส่วน c กำลังสอง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น <coughs> สมการที่ เป็นสมการของแกน x prime ตัวนี้ นะแล้วเราจะเขียนได้ว่า แกน x prime จะถูกกำหนดด้วยสมการ x มีค่าเท่ากับ u ส่วน c กำลังสอง t ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ ตรงนี้ผมเขียนผิดนะครับ ตรงนี้มันจะต้องเป็น xb ส่วน tb ใช่ไหมตรงนี้ เราแก้นิดหนึ่งนะตรงนี้จะต้องเป็น x b ส่วน t b เพราะฉะนั้นค่ามันก็จะเป็น c กำลังสองส่วน u นะหรือตรงนี้เราก็จะได้ตรงนี้เป็น x มีค่าเท่ากับ c กำลังสองส่วน u t เห็นไหมครับ อันนี้คือแกน x prime เหมือนสมการที่กำหนดแกน x prime ก็จะมีค่าตามสมการ x เท่ากับ c กำลังสองส่วน u คูณกับ t หรือเราอาจจะเขียนได้ว่า t มีค่าเท่ากับ u ส่วน c กำลังสอง x คือสมการที่กำหนดแกน x prime ตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้สมการที่กำหนดแกน t prime แล้ว x เท่ากับ ut และสมการที่กำหนดแกน x prime แล้วก็คือ t เท่ากับ u ส่วน c กำลังสอง x หรือ x มีค่าเท่ากับ c กำลังสองส่วน ut นะครับถัดไปเดี๋ยวเราจะดูกันต่อไปก็คือแล้วที่จุดอื่นๆนะไม่ใช่เฉพาะบนแนวแกนเนี่ยเราจะเขียนการ transform ออกมาได้ยังไงนะครับนั้นเราจะดูกันในตอนต่อไป